ปลาปอกใหญ่นะเนี่ยนะ
ปลาป๊อกขาวปลาป๊อกใหญ่นะครับโอ้ยดู
ปลาขาวนี่ โปดโท
เต็มท้องนี่คือของเด็ดเลยได้มา3ตัว
เนี่ย สามตัวเนี่ยเท่ากันหมดเลย
เอาจอกเอารวมกันอย่างนี้นะคลุกรวมกันเลยนะ
รวมกันอีกอะรวมกันโปดโทนี่
โอ้โห
สุดยอดเลย
ใหญ่จริงพ่อใหญ่จริง
ท่อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเริ่มกันตรงนี้เลยเดี๋ยวขอดูก่อน
เอา ไหน
นี่ครับปลา
อ๋อปลาปอกใหญ่นะเนี่ยนะ
ป๊อก ปลาป๊อกขาวปลาป๊อกใหญ่นะครับโอ้ยดู
ปลาขาวนี่ โปดโท
เต็มท้องนี่คือของเด็ดเลยได้มา3ตัว
เนี่ย สามตัวเนี่ยเท่ากันหมดเลย
พ่อจะทำเมนูอะไรนะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน
อันนี้ปล่อยเผาไข่ชาปลาจอกอ่ะเนี่ยทำเป็นเนี่ย
รวมกับนี้หน่อยนี่คือเป็นพวกก้างที่มัน
กลางมันใหญ่
ติดเนื้อ
ติดเนื้อมัน
อันนี้เราไปทำปลาส้มนะครับไข่อย่างเดียวไข่แล้วก็หัว
ครับ ฮะ นั่นแหละอุ้ย
เนี่ยอุ้ย ไข่มันแก่นะครับ
โอเคละ
เอาจอกเอารวมกันอย่างนี้นะคลุกรวมกันเลยนะ
รวมกันอีกอะรวมกัน
เป็นเครื่องข้นๆเลยคุณผู้ชมเรียกปลาอะไรครับนี่เขาเรียกปลาป๊อกใหญ่ ปลาขาวใหญ่ปลาป๊อกใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบหัวเล็กๆเลย
หัวเล็กนะ
ครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าปลานี่ได้มาจากไหนอันนี้เราได้มาจากที่เรา ลงข่ายน้ำท่วมนะครับ
ลงคายนะกะ จอกนั่นนะ
นี่คือ จอกครับทำเมนูเด็ดเลย
สุดยอดเลยเนี่ย
คือถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยคือมันแก่แล้ว
กี่ละ
ดูนี่แบบ เป็นพวงเลยครับ
นี่ โอ้โธ่
โอ้อันนี้คือมาติดข่ายนะคุณผู้ชมไม่มันไม่ได้เยอะนะไม่ต้อง
ไข่ที่ไข่
คือเราได้แค่3ตัวนะครับมันน่าจะมีที่รอดไปอยู่นะ
โอ้มีกะ
เดี๋ยวดราม่าว่าสูญพันธุ์ไม่น่าจะสูญพันธุ์ครับถ้ามันรอดไปตัวหนึ่งไปวางไข่นี่น่าจะรอดเยอะอยู่ตัวนี้ก็แก่แล้วครับไข่มันแก่แล้ว อันนี้จอกครับผม
จอกปลาจอก
ไปเดี๋ยวมาดูเครื่องดูอะไรเดี๋ยวจัดการแถวนี้ก่อนปลาจ๊อกปลาจ๊อกเริ่มจากการเตรียมตองครับตองนี้ก็เทคนิคของเราก็คือเอามาลนไฟนะครับ
ลนไฟ
ลนไฟเพื่อจะไม่ให้มันกรอบนะมันจะได้เหนียวห่อง่ายดีเดี๋ยวเตรียมตองเสร็จมาดูเครื่องกันนะครับเครื่องก็ประมาณนี้เนาะ
มันเหนียวนะ ประมาณนี้
พ่อจัดการไอ้ต้นหอมผักชีก่อนต้นหอมผักชีนี่ใส่เยอะครับดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยพ่อ
นั่น นะ
ถั่วเน่ากับขมิ้นนี่รู้เลยสุดรสชาติแน่นอน
<laughs> ฟองทนนะ <laughs> สุรสาร
อ่ะระหว่างพ่อหั่นเดี๋ยวผมบอกเครื่องไปเลยเนาะ
บอกเลย
เครื่องปรุงจะมีเกลือชูรสนะครับผงถั่วเน่าแล้วก็ผงขมิ้นหอมแขกกระเทียมอันนี้น่าจะใส่เป็นเม็ดเลยเนาะ
เป็นเม็ดเลย
เป็นเม็ดใส่จอกลงไปด้วยเลยครับแล้วก็มะเขือเทศใส่น้ำมันไหม
น้ำมันใส่ด้วย
ไม่ใส่เนาะ
ใส่นะ
ใส่ลงไปอย่างนี้เลย
โอ้โห
ถ้วยน้อยไปเนี่ยคนได้ไหมค่อยๆคน
ปลาจอกยักษ์มันนี่
พ่อปลาจอกสูตรเนี้ยผมว่าเราใส่เป็นปลาร้าดูไหมรอบหน้าเนาะเหมือนที่เรากินในแกงปลาไหลใส่ปลาร้าแล้วมันเข้มข้นเหมือนกันนะ
ใส่ น่ะลองด้วยเนาะ
ลองเปลี่ยนจากถั่วเน่าเป็นปลาร้า
เขาลองเลย
ใครอยากเห็นนะครับใส่ปลาร้าแทนถั่วเน่าจะเป็นยังไง
นี่เป็นไรเนาะ
ครับ
รสชาติมันเร็วบ้างไหน
อันนี้ก็น้ำตาลครับ <laughs> ช่องผมเรียกน้ำตาลนะครับ หอมแขกเพิ่มความหวาน
ของแขกเนี่ย
ครับ
โอ้โห อ้าว
กระเทศครับโหลูกกลมใหญ่ดีมาก สูตรรสชาติเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทุบๆหั่นๆเนาะไม่ค่อยได้โขลกเท่าไหร่
ถูก
โคกมันไม่ค่อยมีหรอวะหรือว่ามีอยู่
มันมีที่บ้านนะผมมันนักมันเปียก
ส่วนใหญ่ไปทำอาหารตามไร่ตามสวนเนาะ
แล้วก็จับนักกระบอกนะกะเพราะว่าเตียงกระบอกแล้วนะกะ
ก็ทุบๆหั่นๆ
พริกนะครับ ในผงถั่วเน่านะครับ
ผงถั่วเน่า
ชูรสนะครับนี่เกลือ
ชูรสแล้วตามด้วยเกลือขาดไม่ได้ครับ
อันนี้ผงขมิ้นเรียบร้อยแล้วครับคนก่อน
ผงขมิ้น นะครับผม
โอ้โห
เต็มถ้วยเลย
โอ้ย
โอ้ ห่อเดียวไม่ได้ว่าสองห่อไหมห่อเดียว
เอาหัวเลี้ยวละ
ฮะได้จริงเหรอ
เอาหัวเลี้ยวพออะไรกะ
โอ้โหคุณผู้ชม
หัวเลี้ยวนี่พอละ
ปลาจ๊อกนี่คือนำไปนึ่งนะครับคล้ายๆห่อนึ่งเนาะ
แค่เท่านึง
ห่อนึ่งหรือหมกปลาคล้ายๆหมกปลาอะไรเงี้ย
นี่ครับเอาละครับ
มีทั้งไส้มันด้วยเนี่ย
มีไส้มีไข่มีห
มีไข่มีหัวู มีโอ้โหมีเนื้อมีหนังมีครบหมดเลย
ครบชนมัวนะเอา
มาเดี๋ยวห่อกันโอ้ได้จริงเหรอห่อเดียวเดี๋ยวดูกัน
ลองมาก่อน ห่อเลี้ยวนะมันเข้าโมอยู่ก้า
หลายชั้นหน่อย
หลายชั้นหลายชั้น
ปลาจ๊อกใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วครับ เอาเลยโอ้โหดูถ้วย
ใช่หรอ โบโท ลองดูกัน
ปึ๊บ
นี่กะ ตัวเห็ดหน่อยเนี่ยดูตังกิน
โอ้ย
วะโอ้โทเอาละเนอะก็เห็นคำเตือนนะปลาจองอีนะโอ้ พวกอะไรนี่ไล่
ได้อยู่ได้อยู่ กระจอกกระจอก ใหญ่จริงใหญ่จริง ได้ไหมได้ไหม
โอ้โท เอาดู
ได้อยู่เลย
นี่ล่ะ
โอ้ใหญ่มากว่ะดู
กิโลเขามีไหนหมดแล้ว
โอ้
นี่ในก่อนมันก็เป็นเนี่ย ยายกล้วยเขาเนี่ยแหละ
ตองเลยเนาะใหญ่ตองนั่นแหละ
ตัว
ตัวมันหลุดเนาะ
ทางดูดก็ไปจีนน้ำโมหมดอ่ะ เอานั่นเลย
ปึ๊บ
โอ้โทนี่
โอ้โห
สุดยอดเลย
ใหญ่จริงพ่อใหญ่จริง
เถอะ
ปลาประมาณโลกว่านะ
ลูกกว่ากะ
ผมว่าโลกว่ารวมเครื่องรวมอะไรแล้ว
อันนี้นะนั่นนี่นะของอร่อยนี่นอน สุดยอด
นี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ทำใหญ่ขนาดนี้นะ
ปวดโทอ้าวมาหมดเลย
หม้อดินครับ
เอาบริลงมาเลยครับ
จ๊อกนึ่งในหม้อ
บริในทองระวังหน่อยนะระวังก้นนะทางไปตุ้มของ
ต้มในหม้อดินนะครับ
เอาไปตกของแข็งได้หนึ่ง
อันนี้ก็คือใช้รองก้นหม้อนะครับ ห่อปลาเรามันจะได้ไปวางกันบนนี้เนาะ
นั่นแหละมันเนี่ยกุ้งหน่อยอ่ะ
ครับมันจะได้ไม่ติดก้นหม้อโดยตรง
นี่นะครับนี่
ลงไปเลยปึ๊บ
พ่อมต้องสนามาบ่
ใส่
โอไปอ่ะ
หม้อมันแตกครับพ่อไม่มีน้ำอ่ะ ครึ่งตัวมันเนาะ ไม่ต้องเอาแบบท่วมมากครับ
ปิดผาไปนะครับอร่อยแน่นอนอันนี้มีปัญหาละต้องล้างไฟอย่างเดียว
เรียบร้อย เนาะรอให้ไฟทำงานครับ
แล้ว รอไปทำงานก่อนมา
มาห่อใหญ่ยักษ์ครับจะเป็นยังไง
โอ้ใหญ่ที่หนึ่ง
ใหญ่จริง
รูปลายนั่นนะลูกกึ่งมันนะ
ครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับน้ำแห้ง
อ่ะ เปิดเลย
อุ้ย
โอ้
โอ้
เกือบเพียงละเกือบเพียงแล้วนี่
กลิ่นออกมาเลยคุณผู้ชมแต่มันคนละกลิ่นที่เราเอาไปแอปนะ
แม่งกะ
อันนี้มันเป็นกลิ่นตองนึ่งแล้วก็กลิ่นปลาได้แล้วเนาะ
ได้แล้วกะ
โอ้น้ำเริ่มน้ำแห้งขนาดนี้แล้วครับ
น้ำข้างหน่อยเดี๋ยว
ปลามันสุกง่ายแล้ว
สุกแล้วโอ้โห
น้ำไม่กินได้ไหมนะไม่กินเนาะน้ำตอง
นี่แหละ ตัวนั่นพอแล้วหมอเนี่ยมันห้อนขนาดนะ
<laughs> น้ำปลา เดือดปุ๊บๆเห็นไหมเอาลงละ
โคตรอยู่นะ
ปกติปลาจ๊อกเนี่ยเขาจะเอา ย่างไฟอีกไหมเหรอ
ย่างก็แล้ว
อันนี้ย่างไหม
ไม่ย่างละกินข้าวละ
ไม่ย่างนะ
ย่างละเอาละ
จัดเลยป่ะเดี๋ยวแกะดูครับแกะตอนร้อนๆนี่เลย
เอาเลย โอ้โห
ปึ๊บ
โอ้ยกัน
ร้อนนะพ่อนะร้อน
ได้เอาน้ำมาห้องกันโอ้ย
ออกจากเตาใหม่ๆเนี่ยพ่อปึ๊บ
นี่ท้องนี้เลยอันนี้แหละได้เลยอ่ะนี่
ไปเดี๋ยวแกะดูครับตอนร้อนๆนี่เลย
ตีปลาจอกยักก่อน โอ้ใหญ่ใหญ่ว่ะ
ห่อใหญ่มาก มาหน้าตาจะเป็นยังไงครับ
เห็นกับเตือนลูก เป็นลูกกึ่งวะนี่ ถ้าความกินได้ความขนาดนี้
แดง
เอา
เป็นไงเป็นไง
ดู
อุ้ย อุ้ยกลิ่นมาเลย
โป
ปึ๊บโอ
โทฮารุ
้
โรพอ
นี่โอ้รู้แล้วอันนี้ไข่มัน
อาเท่า ไข่มันกันเนี่ย
สุดยอดอันนี้นี่ ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง โอ
มัน้
ย
โหกลางกันเลย
เป็นไง ปึ๊บโอ้โหโอ
โป้ โทพอ โอ้นี่ อาเธอ
กินน้ำลายเลย
พอ นี่โป้โทพอเนี่ย
โอ้ย มีทั้งเนื้อทั้งไข่
โอ้เธอหอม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 
จับไปแล้วคำแรก
เอาเลยมา เอาเลยเนอะ
อุ้ยไข่มันเยอะมากครับเพราะว่าเอาไข่หลายตัวเนาะรวมกัน
หลายตัวลูกไข่ปลานิ่นเอาแบบไข่ปลาอย่าง
ปลาป๊อกปลาอะไร
ปลาปอกปลาขาวแล้วก็
ปลาใหญ่นั่นก็มี
ไปอะปลากด นี่ครับ โอ้โหนี่
คำแรกครับ
เป่าหน่อยมันเหลือขนาดนี้ อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด มันหอมเนื้อมันก็ไข่ปลาเนี่ยนะชุดยอดเลยอะเขาเนี่ยเขาตัวกับมันเหมือนนี่แอปนะนี่อันนี้ กระเพาะอ่ะ
อ๋อเออ
เราเนี่ยเอากระเพาะกันเนอะจะปลาทะเลเนี่ยนะปลาน้ำจืดนะ
กระเพาะ เออพอมันหดแล้วก็เหมือนกระเพาะที่เขาเอาไปทำแห้งจริงนะ
มันดีเนอะ
หนึบๆอะ
ปลามีน้ำเลยนะ มันเหมือนไข่ปลาที่เขามาขายนะอันมันออก
อ่ะ
หวานมันออก อะไรเข้มข้นอ่ะ
มันเข้มข้นเนาะ
มันอ่ะ
มา
ไข่ก็ไม่เนื้อออกก่อน
โอ้จะไข่อีกคำหนึ่งเดี๋ยวไปนั่งกินด้วยแล้วครับ เหมาะ
สุดยอดเลยหม้อขนาดละ
มาครับมาไปนั่งกินด้วยแล้วผมไม่ไหวแล้ว
มา หม้อเลย
ลองหน่อยโอ้ยไข่ปลา ไม่กินพริกหน่อยหอมดีครับ
หม้อนี้ ต้องกิน
ไข่ถ้าเอาไปคั่วมัน
มันแตกนะเนาะ
แข็งมันแตกมันแข็ง เนื้อมัน
จอกอ่ะ แล้วไข่ปลาก้นแล้วน่ะ นี่เดี๋ยวหน่อย
ใช่เหรอ ไข่ปลาอะไรไม่รู้มันกินโดนนุ่มมาก บางตัวนุ่มนะบางอัน มันมีหลายไข่
ไข่ปลาควักตัวใหญ่สองตัวนะ
ถ้าเป็นหัวมันนะครับเอามาจอกเนี่ย มันกินได้หมดเนาะ
ไม่หมด
อ๋อ ก้างปลาใหญ่นะ ปลาใหญ่เป็นปลาส้ม
ปลาส้ม
ปลาส้มก็ใช้ข้าวกล้องทำ <laughs> ไม่รู้เป็นไงไม่รู้ครับต้องเราติดตามนะ
เยอะ
ข้าวกล้องข้าวสวยด้วยปกติใช้ข้าวเหนียว
นั่นแหละ
พอดีวันนั้นไม่มีข้าวเหนียว พรุ่งนี้กันเนาะ2 วันผ่านมาแล้ว
สองคืนสามคืนสองคืน ถ้าเอากินใส่ ผมนิดหน่อยแล้วมาเอา
เดี๋ยวหาพุงปลามาครับ พุงปลาท้องปลาน่ะ พุงปลาช่อนอ่ะ ไส้มันอ่ะน้อง
ใช่ไหม นั่นหลามจอก
หลามก็ได้จ๊อกก็ได้ พึ่งเขียว
พึ่งอ่ะ ไอ้พึ่งที่นั้นเลยนะ
พึ่งจริงเหรอ
พึ่งอยู่หัว อิ่มละ
มันไม่หมด
อันนี้ปล่อย
ผมอิ่มแล้วผม
ไปย่องกันไผ่นะแอบขึ้นนะจอกไอ้ใบบนไผ่บนอ่ะ
มันต้องอุ่นครับ ถ้าไม่อุ่นเดี๋ยวมันจะเสียเนาะเรามือจับอะต้องไปอุ่นให้มันเดือดให้มันร้อนอีกที โอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับปลาจ๊อกยักษ์นะครับเรามีกับไข่
มีไข่มีเนื้อมีหัวโอ้โหเหมาะ
สุดยอดเลยอะ